ตรงนี้ เอ โอ จี เจอกันเองก่อนเลย
นั่นแหละครับ
มา ตรงนี้นะครับ ดูป๊าบภาพภาพภาพ มาเมื่อกี้มีดึง อุ้ย ยังไม่มีจับแล้วเขามาเลดบัฟแล้วนะครับ
โอ้ย
ยิงทัดทัดทัดเอามันพีบอกว่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นขอเก็บ stack แป๊บ อ่า
ดึงไหวมาเอา เอ็น เค เจ็บเอง
โอ้ยเข้ามา skill เอ็น เค จะตายเอา เนี่ย
เป็นไง
คุกพวงช่วยอะไรใครไม่ได้
ใช่แล้วมาจะมา invade ซะด้วย
เออ ต้องเล่นแบบเหนือความคาดหมาย
อืม
เล่นแบบเขาจับทางไม่ได้นะ เราก็ด้วย
ครับ
<laughs> เฮ้ย วางแผ่นปุ๊บนิดนึงปั๊บโอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บ อ่าอุ้ยโดนทุ่ม
ใครได้อ๋อ
คิมคิม
เป็นคิมเป็นคิมได้โอ้ไม่ใช่เอามันพีเมื่อกี้นึกว่าเอาพีได้แล้วตัวเต่าเอ็กเข้าไปปาดเสร็จปุ๊บโอ้ยแล้วเป็นหมูหวานเจ็บหนักกว่าหมูหวานบอกว่าผมมาทีหลังทำไมเจ็บกว่าเพื่อนเลยครับ แต่คิมบอกไม่เป็นไรเรามี
อุ้ย
warp เรามี warp
คิมได้นะ
นี่เอ้ย นี่เป็นเทคนิคของมูลาดและลูอี้นะฮะวางล่างทรายนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิม
ได้เหมือนกันไงอารมณ์เดียวกับเอลแอนอ
แอนดอร์ วางผีเสื้อไว้
เอเลนดอร์
อ่าแล้วมากี้โดนหลุนหลุนกระแทกหน้าเข้าไปแล้วพี่ก็เอ้ยระบาดสุดท้ายครับต่อยไม่สุดครับหยุดไปก่อน
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวโผล่มาแบบนี้เอาเอ๊ะบอกเล่นไหมเล่นไหมกดปาดเสร็จปั๊บนะครับและฟิกเกอร์มาเมื่อกี้นะครับแล้วใช้รถเกาะกระโดดใส่คีปเบเกอร์และ
ดื้อ
ปาดแปลด
ปาดแปดมาอีกแล้ว เปิดบัตรครับ ได้มาในตัวของทาจิของอัลมอนพีฮะ
ตัวแรกมาก่อนเลย
อืม
นี่สะบัดหางหนึ่งทีคุมหน้ามังกรมาห้าด้วย
เปิดเปิด เขาจะกล้าคอนเทนต์ไหมเขามาแล้ว
ฮึบยกครับด้วยแผ่นเฮยไลท์ครับและตัวมากี้ครับเข้าไปสกิดครับและเป็นหมูหวานที่ได้มังกร
มาอีกแล้วมาอีกแล้วทัวร์
โอ้โห เอาแล้วจากคุกพวงที่จะพยายามไปทลายไฟเอ้ยแต่ว่ามากี้กระโดดมาสายปาดเหมือนกันนะมากี้สิทธิ์เต่าเอ็กนี่เต่าเอ็กปาดก่อนมากี้จะตามไปปาดตาม นะกระโดดไปนี่ครับสายปาดหมดเลยครับเอามันพีก็ปาดได้เหมือนกัน
อืม
อ่า ปาดสามย่าน
ป่าสามย่าน
อืม
คืออะไร
ปาดสามไงตอนแรกมันปาดสองสยองขวัญนี่ปาดสาม
อ๋อ
ปาดสามมีความพยายามเล่น
อืม ปาดสามงามแม่ชะม้อยอย่างเงี้ย
อ่าปาดสามงดงามแม่ชะม้อยช้อนนางแขกเนี่ย
เออช้อนหน้าแกงไปเลย เดี๋ยวรอดูจังหวะนะในเรื่องของ
อุ้ยภาพตัดมา
โอ้ทำไมเลือดเขาเราเราเราก็มีเหมือนฮิวแหละเราก็ส่งกลับบ้านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ไง
โดนหมูหวานนี่แหละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่า อันนี้ไม่ใช่
เช็คแล้วโอ้โหอยู่ทางนู้นเพิ่งเห็นแหม
แอะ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 
พี่โต แต่ต้องเช็คซ้ายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนดัก
ยืนมองอ่ะ ใช่ใช่ใช่ถือว่ารอบคอบ
ครับ
อ่าจากประสบการณ์ที่โดนมาเยอะ อ่าไม่ได้โดนมาเยอะเพราะแบบว่าเขาเข้ามานะเข้าไปหาเขานี่แหละ อ่าแล้วมันโดนโผล่มาจากแถวๆนั้น
แต่แต่เกมเนี้ย ไอ้ทุ่ม
เฮ้ยโดนยกไปแต่นั่นแหละเขากลับได้
นี่ไงปั๊บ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 ทิ้งล่างไว้ทุ่มไปแล้วกลับได้ไง
เอ้ย
เอ อนี่มันดีตรงนี้
และทิ้งล่างมาแต่ข้างหลังครับมีคนปึ๊บเอาโดนดึงกลับมายกทันไหมจะกลับมาแล้วถ้ายกไป damage เหมือนจะไม่พอเอา
โอ้มันพุ่งได้หลายครั้งไง
เอ
เออ
อ พยายามฟิกเล่นกับเพื่อนแล้วนะแต่ว่าป้อมล่างครับมีคนมาช่วยกันหรือเปล่า ทีมเซกำลังมามี ulti และสี่วิพอดี
ทันไหมทันไหมตาเขตกาวสักทีรู้เรื่องถอย
รอเปิดและอ่ะแล้วดึงไม่โดนด้วยคุคุ
นี่มันเป็น แผนมันเป็นเทคนิคครับนี่
อ๋อ ชัดเจนเลยว่าเลือกมาทำไมเลือกมาทำไมเจ้าเป็นใครเลือกมาทำไม
เห็น เอ่อเลือกมาทำไมฉันเป็นมะนาวต่างดุน
เออมนุษย์ต่างดาวเพม
โซนแล้วครับโซนแล้วครับ
เอาขวา เดินมาแล้ว โอ้โหเฮ้เลยอ่ะ เฮ้ยเนี่ยนี่ดักไปใส่คุควงนะครับและคุควงพยายามจะหนีแต่นั่นไม่ใช่ warp ของเขาครับและดูปาดสี่ stack ครับและเก็บด้วย true damage และเต่าเอ็กพร้อมกับพีและกระโดดหลบเดฟฟอร์โบ
อื ม
และป้อมล่างเหลือ เจ็ดหกครับก็แตกสลายไปโดยการทำลายของบัว
จับ สองศูนย์ในสี่นาทีกว่าๆกับเข้าสู่นาทีที่ห้าครับ
มาอีกแล้วหมูหวานยืนเหมือนมีเพื่อน
เราต้องเล่นโป๊กให้ได้ด้วยนะ
อ่าเล่น
สองสกอร์ไปลงที่อัลมอนพีอยู่นะครับต่อเว
เล่นโป๊กได้นี่เพื่อนก็สบายครับตามไม่ลำบากมาก
เงินนี่พันเจ็ด พันแปดโดยประมาณ
ใช่เราดูได้เปรียบนะแต่ท้ายเกมเขาก็น่ากลัวนะ
ใช่ครับมีคาเฟนี่ด้วยนะครับ
ใช่
ต้องค่อยๆเล่นครับ
ตัวยืนเขาก็มีอย่างสกัด ถ้าเขายกสวยๆนะเก็บตัวที่ไม่ใช่เต่าเอ็กเราก็เดือดร้อนนะ นี่ต้องระวังเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะหาว่าพูดด้วยเบคอนไทม์ได้เปรียบอย่างเดียวเลย พูดถึงข้อควรระวังด้วย
อืมใช่ เงินนำสองพัน สกอร์สองศูนย์ต้องระวังจริงๆนะครับเพราะว่าตัวไม่ได้หนา มี damage นะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังในการดูเอ้ยแล้วมีคนโดนโอ้
เอ้ยและนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำครับโดนยกเข้าไปแล้วตัวนี้ครับหนียากด้วยครับยังไงก็ต้องทำใจครับตายอยู่ที่ริมกำแพง
โอ้โดนโดนเนี่ยแหละครับพี่คุควงใส่มาหนึ่งทีจังหวะเดินคุมน้ำมาครับ
โอ้โหแล้วกระโดดมาป่าใส่เกือบจะเก็บเรดูโอได้แต่ว่าคีบกลางดันแต่ตัวตีป้อมไม่มีและเข้าไปป่าจะเอาเรดูโอเอ้ยได้สำหรับเอามันผิดปาดได้ก็จริงแต่ว่าออกขวามีสามรอรับมาร์กี้พยายามจะลักเพื่อนครับโอ้โหแต่เพื่อนไปก่อนแล้ว
อืม
โอ้ยโอ้ยตัวยิงป้อมไม่มีผมตีป้อมไม่แตกครับเฮ้
ครับ สามสองครับจากจังหวะที่โดนมาต้องตั้งรับใหม่ครับ แล้วเราขึ้นไปเล่นข้างบนครับตัวของเต๋า
ต้องระวังการยกนี่แหละโอ้ยแล้วเต่าเอ็กครับกระโดดเข้าไปปาดเล่นกับคุคุครับจังหวะดึงกลับมาเขายังไม่ได้ใช้
ใช่ครับ อืม การเงินตอนนี้ยัง สองพัน โกครับ สาม สอง หก นาที
ครับผม
เศษเศษ ทางฝั่งวันทีสปอร์ตยังไม่ได้ tower ไม่ได้ objective อะไรเลยนะครับ
เกมเดินไปเรื่อยๆและเป็นความได้เปรียบของ Bacon Time แบบต่อเนื่องฮะ เอ้ยแล้วยกไปครับจะเอาคิมเซนเซได้แล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ฮะจังหวะที่เราต้องระวัง
อุ้ย เมื่อกี้พยายามที่จะ flick เข้าวอยวอทอลแล้วนะไม่ทันเอ้ยแล้วเขาโอ้โห
อ่า อ่ะแต่ว่าเราก็เปิดเหมือนกันครับจะเอาเกราะตรงนี้ไปสู้กับเขาทั้งที่คนเราน้อยกว่าแล้วอันพีครับได้มา เอ็น เค เมื่อกี้พยายามจะเสี่ยงมาแย่งด้วย
ยังเก็บไว้ได้นะครับ กลับมาเท่ากันครับสามสามการเงินเขาบีบว่าเออเจอหน้า
ช้าเอ๋สองสี่ตรงนี้และดึงกลับมาคีปเบเกอร์สวนด้วยสำหรับอัมพีและถอยกลับไปครับโอ้โหยื้อสุดแล้วแต่
ไวฟิลี่
เอ็น เค ยังเก็บอัมพีได้เฮ้ยเขาเริ่มมาแล้วนะ
ใช่ครับ
เราไปทีละคนเขารู้แล้วว่าเล่นกับเต่าเอ็กยากเลยเล่นกับคนอื่นครับ
ตรงนี้ ได้ tower บนมาครับ เราต้องเนียนๆเล่นฉีกๆบ้างนะครับเราอย่างที่บอกเราไม่มีตัวยืนพอโดนไปทีละคนอันนี้เขาเก่งในเรื่องของการจับทีละคนนะ ถ้าคุเหวี่ยงได้เนี่ย แล้วเดดฟอร์เบิร์บเอ็นมา
และเล็งที่คิมเซนเซแล้วเขาจะดึงออกหลุมนะและไม่ได้วาร์ปครับโดนแทงเรียบร้อย
โอ้
เอ็น เค เก็บไปอีกหนึ่งครับโอ้ยเริ่มไหลฮะฝั่ง Bacon Time
เขาเล่นแบบกองกองไม่เรียกกองโจรด้วยเรียกแบบรวมตัวชาวแก๊งอ่ะมาจับทีละคนครับ
ชาวแก๊งชาวแก๊ง
เป็นห้าต่อสามเขาพลิกกลับมาขึ้นนำในสกอร์ครับแต่ว่าเรายังไม่หลุดมิติคือมาร์กี้ทำ creep ข้างก่อนนะคือถ้า creep ไม่เดินเลยอ่ะ เขาจะเดินใส่เราอย่างเดียวเลยนะ
เขาได้ค่านะครับแม้ว่าจะดูแบบเอ้ยเราเงินยังนำแต่เอา หยุดเกมอีกแล้ว
เฮ้ยวันนี้ถือว่ารวดเร็ว
เออ เออรวดเร็วรวดเร็ว นี่ อ่ะเกมเริ่มมันต่อ ไม่มีหยุดด้วยไม่มีหยุดด้วย เออฮึบนี่ไงเนี่ยบอกแล้วดึงเต่าเอ็กเสียฟรี เต่าเอ็กต้องเป็นคนที่ไปซื้อ skill ให้เพื่อนร่วมทีมก่อนเข้าไว้
ครับ
ทำตัวหน้าอร่อยให้เขาพยายามดึงเข้าไว้ หรือตอนเห็นเขาควงอ่ะ โอ้โหเสนอหน้าเขาไปเลยนะแต่ก็ต้องระวัง ยู เอ ด้วยเหมือนกัน เกือบจะลืมไปได้ไงเลดูโอ
ลีดูโอ
ช็อกเลยอ่ะ เมื่อกี้
เข้ามาช็อกเข้ามาช็อกเข้ามาช็อตเอ้ย
เอเข้ามาเจ็บเข้ามาช้ำเข้ามาช้ำ
อืม ปล่อยตรงกลางจะถอดป้อมตรงกลางให้ได้ครับ
ทางไปขวา ครับผม จะสิบนาทีแล้ว
เจ็บอยู่เหมือนกัน
การดึงของคุคุ นะครับกับการเปิดวาร์ปของคินเซนะครับใครจะออนไลน์ก่อนกัน
A red team tower has been destroyed.
ตีป้อมกลางแตกปุ๊บเขาก็จะมีวิญญาณไว้สองแมป
เขา บีบเรื่องการเงินมาเหลือหลักร้อยแล้วนะครับสกอร์ห้าต่อสามกำลังจะเข้าสู่นาทีที่สิบของเกมครับ
นิดเดียว เฮ้ยด้านขวามาร์กี้ไปเจอหน้าตัวของใครและก็มีผองเพื่อนพยายามจะเรียกมาร์กี้กลับมามาร์กี้เหมือนว่ากลับไปทันไหมกดล็อกคิวหนีแต่ว่าหมูหวานโอ้โหไปรักมาร์กี้เหมือนจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องการและยกมากดเดฟฟอร์โบไปโดนสองสยองขวัญครับและกลายเป็นว่าเต่าเอ็กกอดคอกับหมูหวานตายคู่เลยฮะ
ต้องถอยแล้วครับเอาพีไปตัดคลิปกลางสูงก่อนเลยครับ
ใช่ครับและข้างล่างคีปดันเข้ามาด้วยครับมาร์กี้มีฟิกเกอร์นะครับส่วนคิมเซมาเปิดวาร์ปทิ้งไว้และกูเมื่อกี้ครับมาควงครับโอ้และกระโดดกระแทกหลุมครับมาร์กี้เคลียร์คลิปแล้วกลับไปได้ โอ้ยเอาแล้วเนี่ยเขาเริ่มดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ
อืม ด้วยความที่เราไม่มีตัวตัวตัวจะค้ำขนาดนั้นนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าชวุชวับต่อได้ก็มีโอกาสอยู่ครับ
แต่สิ่งที่เห็นเมื่อกี้นะครับถ้าไม่อยากเกิดขึ้นอีกคือการรักเพื่อนครับ ปล่อยได้คือปล่อยฮะ
ต้องระวังเพลย์โถมด้วยนะ พอพอโถมเข้ามาคาเฟนี่เขาจะว่างนะครับ
เดะมาอีกแล้วคุควง ที่เขาแบบรอเลย รอคุเปิดคนเดียวและจะดึงจะเอาคิมเซนและไปกระแทกกดคีปเบเกอร์มาไล่ปาดฟูดาเมจเขาเจ็บหนัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาแล้วแต่เราเจ็บปุ๊บมีเรียกวาร์ปกลับมานะฮะและเก้าวิมังกรล่างเกิด เชื่อเชื่อ
ตันเวฟ เดฟกลางก่อนอย่างนี้ก็มีโอกาสคุมนะครับมังกร
นี่มาแล้วเต่าเอ็กปาดแล้ว
โอ้สับสาบเช็คเจอด้วยใคร
อุ้ยโดนใคร
ลั่นออกมาจากพุ่มเลย
อ่าแล้วเจอ เอ็น เค คุคุเดินมา แต่ตัวของหลุนหลุนทำเวฟอยู่บน Bacon Time เห็นแล้วนะตอนนี้เปิด นี่ปาดอีกทีหนึ่งยิงปาดไปติดขี้ด้วยเต่าเอ็กหน้าสั่นเลยครับแต่ว่าไปปาดใส่คุคุได้เหมือนกันคุคุเลือดน้อยครับแต่มังกรนะกระทืบไปหนึ่งทีครับมังกรแต่ว่าเต่าเอ็กเลือดน้อยระวังโดนเลเซอร์นะครับความไวแสงมันหลบลำบากครับและอัมพีครับเก็บ
โอ้เต่าเลือดน้อย
stack มาเต็มแล้วมากี้กระโดดเข้าไปแทงครับแล้วเข้าไปด้านในด้วยครับด้วยการกด flicker โอ้แต่คุคุเจ็บหนักเหมือนกันครับก็ถอยครับไม่มีใครกล้าเปิดถ้าวันทีมเหลือเพียงแค่ เอ็น เค เอ็น เค ตอนนี้จ้องไปที่หน้ามังกรในขณะที่มากี้กับของเพื่อนนะครับวาร์ปกลับบ้านมามาด้วย full เอช พี แต่ว่าไปเนียนป้อมกลางแทนครับวันทีมไม่เอาแล้วมังกรมังกรและด้านขวามีคนโดนไล่นั่นคือ เอ็น เค ครับพยายามจะหนีแล้วคิมเตเดินมาครับในขณะที่เต่าเอ็กครับปาดไปเกือบตายสำหรับ
เฮ้ย
เอ็นเคแต่ว่ามากี้ครับดาบจิ้มไปเกี่ยวไม่ทัน
นิดเดียว มันไม่ถึงครับนิดเดียวจริงๆฮะ นิดที่เรียกว่านิดนิดหนึ่งครับ
นิดเดียว ดูเพลินๆตอนนี้ <laughs> โอ้
เขามาเหมือนเกมแรกเลยนะนี่ จับได้ไหม
เอ้ยเอ้ยดึงจะเอาเต่าเอ็กฮะเต่าเอ็กเก็บ stack ก่อน
อยู่ในจุดที่เขาก็เริ่มเริ่มแบบไม่มีอะไรจะเสียครับเขาจะใส่ครับ
ครับผม อุ้ยนี่เขาเดินหาล่างซ้ายละเต่าเอ็กแล้วฮะคุคุ
ป๊อปคอฟฟิเกอร์เลยเหรอเมื่อกี้ มาบิดฟิลลี่เลย
จะทำอะไรสักอย่างแต่เอาอยู่ฮะขอเก็บ stack ก่อน เดินไปเดินไปนะครับปาดเสร็จปุ๊บเล็งที่ใครแล้วกดคีปเบเกอร์ครับแต่ว่า
โอ้โห
เอ็น เค ครับผมเป็น sup สอง save ใครไว้ก่อน
บาดแรงมากนะ
ครับ
น้องพีครับกับทาชิของเขา
กลับมาคุมเกมอีกครั้งครับ Bacon Time
ต้องค่อยๆเล่นครับแล้วต้องเอาเอามันพีนี่แหละครับเป็นคนขึ้นไปขับแล้วใส่
เป่าแล้วก็ไปกระแทกใส่คุคุครับหมูปาดไปครึ่งหลอดแบบนี้ไม่มีคนยืนหน้าให้วันทีมนะฮะ
แหมพี่คุโดนมาขนาดไหนเขายังจะอาหันจะเอามาเกี่ยวอีกนะ โอ้ยต่ออีกสับสวย
ครับผม
ไล่พื้นที่ไปก่อน
แต่ข้างล่างมาร์กี้กำลังจะไปรับ wave ได้แล้ว Infinite Slayer โอ้ timing ดีด้วยครับจะปล่อยตอน สิบห้า นาทีได้พอดีเป๊ะ
เจอ
เจอสิง skill โอ้ยแล้วมาร์กี้ ดันสูงแต่ก็ไม่ได้ลึกอะไรมากฮะ และจะเดินไปปิด
เอาละครับใกล้ที่จะต้องไปวัดกันหน้าก๊อตซะแล้วครับ
ครับผม
แต่เราได้ปล่อยฝั่งตรงข้ามนะ
ใช่ครับปล่อยเพื่อโซนให้เขาเสียเวลากันด้านขวานะครับแล้วเราจะมีตัวที่ได้เปรียบมากกว่าและยิ่งเรามีดูอี้ด้วย อืม ก็จะโยกแมปได้ไว
เออโหเห็นเห็นหมดเลยรีวิ่งเลี้ยงแถวมาเลย
ระวังยูเอะนะ
อ๋อเขามาถอดปลอมป้อมเราก่อน
ขี่ดาบหนี ไปก่อน
A blue team tower has been destroyed.
ถ้าปล่อยขวาข้างล่างเราก็ต้องรอนะครับรีบบวกไม่ได้ครับต้องรอให้คีปมันดันเพื่อให้เขาเสียคนไปกันก่อน เรามีสองแล้วแล้วเลือกดึงหมูหวานหมูหวานกดหน้าสองกัน damage เต็มที่แต่ว่าเหมือนโซ่จะมีอยู่แล้วหลุนหลุนตามมาต่อยหมูหวานหน้าแตกแหกกันไปโอ้แล้วเข้าไปเรียกไฟครับเป็นแบบ
อืม
full team ครับที่มาพร้อมกับ ulti คิมเตและเก็บครับตัวของใครไปได้เหมือนกันและแทงครับโดยมาร์กี้แต่ไม่มีหมูหวานก็อาจจะตามเก็บยากอยู่
โอ้ได้หมูหวานจริงแต่ว่าดีว่าเอาอันพีเข้ามาแล้วใครเขากดแข็งไวไปครับอันพีหน่วงเวลารอปาดแล้วปาดเดียวหายหายไปเลย
เรียกเลยว่าอัญเชิญ carry ออกมาทั้งคู่
อ่า
อัญเชิญกลับไปรอก่อนนะครับ
อัญเชิญออกจากสนามประลองออกไปก่อน
เฮ้ย พอไม่มี carry ก็ไม่ไม่กล้าเปิดเหมือนกัน เบลนามก็ไม่ได้เปิด God Slayer เร็วนะ
เรียกว่า อันตรายอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยเต่าเอ็ก ต้องระวังไอ้จุดตัดนี่แหละ กันเวทสักชิ้นไหมเอาชัวร์ นี่มาแล้วสแปมแล้ว ทำ wave กลางสูงแต่ เอ็น เค ก็ทำ wave บนมาครับและเดินมาหาเจออัลมอนพีด้วย นี่เลี้ยงเลือดก็อสเลเยอร์ไว้แต่อัลมอนพีรับ damage จากก็อสเลเยอร์ไปเยอะอยู่นะและตอนนี้เกราะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโหมดเซียนกำลังทำงานอยู่ นี่ครับไม่ฝืนครับและเป็นเต่าเอ็กครับที่ยังไม่ปาด
พยายามจะโซนข้างบนนะ ของเราทำกลางก่อนเป็นหลักเลยนะครับ ทำเพื่อให้มีโอกาสที่จะเปิดก๊อตนะ
ครับผม
ถ้าเปิดแล้วมีเปิดมาทะเราก็จะมีโอกาสได้เปรียบตรงกลางก่อนนะครับเอ้ยมา
เดินมาแล้วอันพีครับเห็น เอ็น เค ครับปาด slow ก่อนหมูหวานกำลังเดินตามมาพร้อมซินเซแต่เหมือนว่า wave ซ้ายมันโดนดันลึกเขาก็ไม่ฝืนและเต่าเอ็กครับมา skill ใส่ครับไทม์เซิร์คครับเกี่ยวไว้ก่อนเอาและมาเปิดก็อสเลเยอร์แล้วฮะสำหรับฝั่งของ Bacon Time แต่ว่าหมูหวานยังติด wave ซ้ายอยู่นะก็เลือกที่จะไม่ฝืนต่อแล้วมากี้ค้ำด้านขวาหลุนๆครับพยายามจะหาตัวบางๆอย่างตัวหมูหวานและเข้าไปกลางวงเลยครับอามันพีแล้วคีปเบเกอร์มาตรงนี้แล้วคุกคูครับพยายามจะดึงแต่เหมือนโซ่มันตึงยังไงก็ไม่รู้นะและมากี้โดนยิงครับจากตัวของเรดิโอครับที่เป็น damage เวทครับเจ็บหนักก็จริงแต่เขามีซาเกตกาวของฮินเซงและ warp กลับมาบ้านด้วย full เอช พี เลือดเต็มกันหมด เอาแล้วครับมีติดคุมนะครับตัวของกอสเลเยอร์อีกครั้งหนึ่งและคุคูอยู่ในพุ่มของหมูหวานหมูหวานครับอยู่ครับใกล้ๆพุ่มของตัวเองครับในขณะที่หมูหวานไม่ได้เช็คพุ่มตัวเองรู้เลยคุคูอยู่ในพุ่มหมูหวานและหมูหวานครับยังอยู่ใกล้ๆคุคูดึงออกมาจากพุ่มหมูหวานและตรงนี้หมูหวานโดนเกี่ยวกลับมากดท่าสองยื้อกันไว้และคีปเบเกอร์ไปด้านหลังครับหมูหวานกลับบ้านไปได้ด้วยการ warp ของคิมครับแต่ว่าเก็บไข่ไปแล้วครับ Bacon Time ครับจังหวะที่มึนๆกันอยู่เมื่อกี้และคุคูพยายามจะหนีเต่าเอกบอกว่าจะไปไหนปาดไปไม่ตายก็จริงแต่เจ็บหนักมากๆและไล่มาที่เลนกลางครับแล้ววิ่งไปตรงนี้ครับโอ้โหและด้วยตัวที่ได้เปรียบครับฆ่าไปแล้วสองสยองขวัญมาเก็บก๊อตต่อสิครับรออะไร
โอ้โห คนเยอะกว่าเห็นคือจังหวะที่หมูหวานโดนดึงไปอ่ะพื้นที่ข้างหลังเปิดครับแล้วของเราเข้าไปล้วงเขาได้ทั้งเรโดโอทั้งไคเลยนะครับและหมูหวานรอดครับเลนี้ครับก็อตสเลเยอร์ครับตกเป็นของ Bacon Time เอาละครับเอาละครับ
เอาแล้วได้ก็อสเลเยอร์มาแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับไม่มีป้อม slow กลางและล่างอ่าปล่อยดีๆบอกเลยโอกาสแพ้น้อยมาก
เออ ก็อตสเลเยอร์ตัวนี้ เงินนำขนาดนี้ สามพัน จังหวะนี้ และเราเห็น damage อาร์มอนพีเอ้ยอาร์มอนพี
อ่ะมันพีมันพี
อาร์มอนพีอาร์มอนพี
เข้าไปกลางวงเลยคือเราจะเสียเปรียบตอนเขาเปิดก่อน เราก็เลยชิงเปิดเขาก่อนเลย
เสียเปรียบตอนเปิด ไม่พอเราเห็นตรงกลางนะพอเขาโถมมาเอาพีโดดสวนไปข้างหลังอะปาดโดนใครทีเดียวครึ่งหลอด
อ่า อือหื
เออ
อโดนใครอ่ะ อ่าโดนใครก็ไม่รู้โอ้และ เอ็น เค ครับจะเข้ามาโดนแผ่นครับไซเลนเข้าไปโอ้ทำให้ตะกิดเสร็จปุ๊บหลุนๆครับพยายามจะมารับต่อโกดไวบิดฟูลี่นะครับเลือดหายไปครึ่งหลอดกว่าในขณะที่อามันพีโดนยกจากคุกคูไปทางด้านซ้ายแต่ป้อมกลางแตกไปแล้วครับแต่เต่าเอ็กเข้ามาบาดและดิโอครับตายจากหมูหวานและมากกี้เลือกมาพยายามจะหาจังหวะเกี่ยวคุกคูครับจะดึงความสนใจแต่ตอนนี้ครับแตกพ่ายไปแล้ววันทีมครับหลุนๆก็กลับบ้านไม่ได้ส่วน เอ็น เค กับตัวของคุคุพยายามจะยื้ออย่างสุดความสามารถคอสเลเยบอกว่าไม่สนใจผมตีบ้านเพื่อจบแล้วส่งไปก็ทำขึ้นสาย upper bracket ไป
สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับ
Dark Slayer has been defeated.